สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เอวราพรค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสวยความงามแล้ว ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะคุณผู้หญิงเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชายก็หันมาดูแลในเรื่องของผิวพรรณกันมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของผิวหน้า ด้วยมลภาวะต่างๆ หรือการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแหละค่ะทำให้ผิวพรรณทั้งของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิวฝ้ากระ หรือว่าจะเป็นริ้วรอยต่างๆ ปัญหาต่างๆจะหมดไปในวันนี้ค่ะ เอ๋มีหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่จะมานำเสนอให้กับทุกท่านได้พบกัน แล้วก็รวมถึงนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของผลิตภัณฑ์ในการที่จะปรนนิบัติผิวของคุณให้ดูอ่อนกว่าวัยอย่างแน่นอนนะคะ โดยในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารนะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานและผู้บริหารของบริษัท บี แอนด์ บี คอสเมติก จำกัดนะคะ คุณบีเอื้ออังกูลค่ะ และสำหรับท่านที่สองนะคะ คนนี้นี่ต้องบอกว่าคร่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนาน และเป็นที่รู้จักกันดีในฉายาของนักปั้นมือทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำพัชราภานะคะ คุณเอ๊ะอิสริยา คุณเข็มรุจิลานะคะ คุณโอภักจีรา แล้วก็ยังรวมถึงนะคะน้องใหม่ล่าสุด คุณเพชรธกิจด้วย แล้วก็ยังมีศิลปินดาราที่คร่ำวอดอยู่ในวงการผ่านมือคนนี้มาแล้วนะคะนั่นก็คือนักปั้นมือทองของเราคุณอุ๊บวิริยะค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยังไม่หมดนะคะ วันนี้เรามีพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อของเรานะคะ ที่จะมาการันตีว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ผลอย่างไรบ้าง คนนี้ต้องบอกว่าเป็นพระเอกดาวรุ่งนะคะ น้องใหม่เลยจากช่องสามนะคะ ละครของป้าแจ๋วกับลูกผู้ชายเลือดเดือดนั่นเอง อีกไม่นานได้พบกันอย่างแน่นอน และเป็นพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรานั่นเองนะคะ น้องนิวนริสันค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับทั้งสามท่านกันเลยดีกว่านะคะ กับผลิตภัณฑ์ Charminggold นั่นเอง ก่อนอื่นถามพี่บีก่อนเลยค่ะว่า Charminggold คืออะไรคะ
คือ Charminggold เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องฝ้ากระริ้วรอยค่ะริ้วรอยแล้วก็มีเรื่องสิวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะอู้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วหมายความว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยต่างๆที่เกิดขึ้นบนใบหน้าไม่ว่าจะเกิดจากวัยหรือว่ามลภาวะต่างๆ Charminggold สามารถช่วยได้
สามารถตอบโจทย์ได้เลยค่ะ
ค่ะ ทีนี้หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว Charminggold เนี่ยมีจุดเด่นหรือแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆยังไงบ้างคะ
เอ่อ Charminggold เนี่ยจะเล็งเล็งเห็นเอ่อเกี่ยวกับประโยชน์ของเอ่อสำหรับบุคคลที่ต้องการจะหนึ่งเลยเน้นฝ้ากระแล้วก็จะ ฝ้ากระผิวหมองคล้ำเป็นสิว
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยจะตอบโจทย์เรื่องของการเอ่อช่วยลดลดลดการสะสมของสเตียรอยด์ค่ะ
อืม ถ้าพูดถึงสเตียรอยด์นะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้จักกันดีแล้วก็ได้ยินชื่อแต่มักจะมองข้าม ถามว่าทำไมถึงมองข้ามบางทีเราเห็นผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเนี่ยแหละค่ะ เราก็เห็นว่าเราจะดูในเรื่องของราคาแล้วก็โฆษณาชวนเชื่อมากกว่า แต่เราลืมมองถึงในเรื่องของส่วนผสมหรือองค์ประกอบต่างๆนะคะ ที่พี่บีพูดถึงสเตียรอยด์เนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยบอกว่าเจอปัญหา เพราะว่าไปซื้อผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดอาจจะเจอในเรื่องของสเตียรอยด์หรือว่าอาจจะดูรู้บ้างไม่รู้บ้างว่ามีสเตียรอยด์หรือไม่ แต่เห็นว่า Charminggold เนี่ยมีสารตัวหนึ่งที่ใช้แทนสเตียรอยด์และปลอดภัยกว่าด้วย
ในผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะมีอยู่มีอยู่ตัวผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวที่ดึงมาเพื่อที่เอ่อช่วยเพราะเอ่อช่วยในการลดสเตียรอยด์เพราะว่าในตัว
ค่ะ
Deep Pencil อะค่ะ
ค่ะ
คือเขาสามารถทำงานคล้ายๆกับสเตียรอยด์ได้เลยค่ะ
อืมนะคะก็พูดง่ายๆสเตียรอยด์เนี่ยเขาบอกว่าการทำงานของสเตียรอยด์นะคะก็คือจะไปกดภูมิ ถ้าเกิดใครที่มีผื่นผิวแพ้ต่างๆเนี่ยหรือที่เราเห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีโฆษณาว่าขาวกระจ่างใสหรือลดสิวฝ้ากระได้ภายใน สาม วัน เจ็ด วันต้องบอกเลยค่ะว่าให้สันนิษฐานอันดับแรกเลยว่ามีสเตียรอยด์อย่างแน่นอนนะคะ แต่ที่พี่บีบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเรามีสารตัวใหม่ที่สามารถที่จะมาทดแทนสเตียรอยด์ได้ และก็ปลอดภัยต่อคุณเองด้วยนะคะ
ค่ะ
พูดถึงสเตียรอยด์ค่ะพี่บี
ค่ะ
เพื่อที่จะให้หลาย ๆ ท่านเข้าใจแล้วก็จะได้รู้ว่าโทษของสเตียรอยด์มีอะไรบ้างคะพี่บี
อ๋อโทษของสเตียรอยด์เนี่ยคือสารสเตียรอยด์เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าสะสมนะคะผู้บริโภคอาจจะไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มสเตียรอยด์หรือเปล่าเอ่อส่วนใหญ่มันจะสังเกตง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดขาวเร็วเกินไปเนี่ยค่ะจะจะให้เดาแน่นอนเลยว่าอาจจะเป็นมาจากเอ่อ
อืม สเตียรอยด์อ่า
สเตียรอยด์ค่ะ และสารสเตียรอยด์เนี่ยถ้าอยู่ในปริมาณที่สะสมในร่างกายเยอะๆเยอะเกินไปค่ะผลเสียเลยนะคะก็คือว่ามันจะช่วยเอ่อมันจะทำให้โครงสร้างเส้นใยผิวอะค่ะของเราเสื่อมขาดขาดได้ค่ะเสื่อม
อืม ค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะสเตียรอยด์เนี่ยคือพูดง่ายๆเลยเขาไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับร่างกายเราเลยมีแต่โทษทั้งนั้นเลยเพราะว่าเขาจะไปทำให้โครงสร้างของผิวของเราเนี่ยอาจจะเกิดการฉีกขาดหรือว่าทำให้โครงสร้างของผิวของเราเนี่ยโดนทำลายขั้นรุนแรงดังนั้นการที่เราจะกลับมาฟื้นฟูเนี่ยค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมคะพี่บี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะนอกจากในส่วนของนะคะส่วนผสมเนี่ยหรือสารสกัดต่างๆเนี่ยที่เราบอกแล้วค่ะว่าทรงประสิทธิภาพกับห้าสารหลักเลยตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่านะคะว่าห้าสารหลักที่เขาบอกว่าทรงประสิทธิภาพในการที่จะปรนนิบัติผิวของคุณมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังจากผู้รู้กันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชิดชลินช่วยฉิมนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญของบริษัท บี แอนด์บี คอสเมติก จำกัดนะครับ ก็จะมาพบกับสารสกัดตัวแรกนะครับ สารสกัด Aloe barbadensis leaf juice สารสกัดว่านหางจระเข้ครับ มีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะครับ สร้างเซลล์ผิวใหม่ให้สดใสขึ้นกว่าเดิมครับ สารสกัดตัวต่อไปนะครับ โฟร์ เอ็น บิวทิลรีโซไซนอล เป็นสารสกัดสังเคราะห์จากตัวรีโซไซนอลนะครับ มีฤทธิ์ในการยับยั้งเอนไซม์ซึ่งทำให้เกิดเม็ดสีเมลานินนะครับสำหรับสารตัวนี้จะเหนือกว่า kojic acid แล้วก็จะเหนือกว่าสารไฮโดรควิโนน แล้วก็เหนือกว่า alpha arbutin นะครับ ตัวต่อไปนะครับ colloid gold เป็นทองคำบริสุทธิ์นะครับ อยู่ในรูปของของเหลว ซึ่งมันจะช่วยในการทำให้ซึมสู่ผิวได้อย่างเร็วเรียบเนียนนะครับ คือทองคำตัวนี้เนี่ยช่วยในการทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้น Yeast Extract Yeast Extract ตัวนี้นะเป็นยีสต์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเจริญเติบโตจากสายพันธุ์องุ่นชนิดหนึ่งนะครับ เป็นการยับยั้งการถอดรหัสของยีนนะครับในการสร้างเม็ดสีผิวเนี่ยทำให้มีผลในการลดการอักเสบ และก็ทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น ดิเฟนซิลตัวนี้เนี่ยเป็นตัวลดการอักเสบได้อย่างเฉียบพลัน ซึ่งมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบเนี่ยได้รวดเร็วเท่ากับสารสเตียรอยด์เลยนะครับ ตัวนี้ช่วยปกป้องสเต็มเซลล์ของผิว แล้วก็ช่วยเสริมชั้นปกป้องผิวให้หนาขึ้นด้วย หวังว่าคุณผู้ชมคงเข้าใจกับถึงเรื่องสารสกัด และก็คุณประโยชน์ของสารสกัดมากขึ้นนะครับ สำหรับช่วงนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
รับประกันคุณภาพครับ